นี่นะครับเราก็มาดูนะครับบรรยากาศ เอฟ ซี อ่ารถก็จะเคลื่อนขบวนไปช้าๆนะครับไปเรื่อยๆเนาะ ขบวนยาวมากนะครับเป็นกิโล อ่ารถ ที่เข้ามาขบวนเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากตำบลไหนบ้างนะครับ แต่ละตำบลแต่ละตำบลทีเดียวเพราะปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะ นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศนะครับ จะเรียงกันไปสวยงามมากเนาะ นี่นะครับก็เดินกันไปนะครับ เอฟ ซี ความสวยงาม ตามขบวนเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะครับผม นี่นะบรรยากาศ เยอะแยะมากมายนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับ ความสวยงามนะจังหวัดนะครับก็จัดได้สุดยอดมากนะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้นะครับ นี่คือการแห่ดาวนะครับเนาะเป็นประเพณีของ อ่า ที่นับถือ คริสต์นะครับคริสต์นะครับ นี่เนาะ ที่เจอช้างแล้วนะครับผมนะครับโอ้โหนี่เนาะ ช้างนะครับงานนี้งานนี้นะครับช้าง โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้สวยงามมากงานก็ใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับก็นี่นะ โอ้สวยงามมาก นี่คือเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับโอ้โห
พอสับอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่
โอ้นี่นะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ
น้องอายุเท่าไหร่จ๊ะ ยังมองตาแป๋ว
นี่คือบรรยากาศ
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนน่ารักดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อกันน้องเอ๋ยว่ามันเอาอีตอนหนุ่ม
นี่นะครับมาจาก
ถึงยาย ทองและแก้วสองเงียบสามสิบดูสิยังสวย
นะครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับวันนี้
ห้าสิบขึ้นไปส่งเสียงดังๆไปแล้ว
นี่คือหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ
โอ้โหตอนนี้ขบวนนะคะ
นะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ซานตาคลอสนะคะกำลังมอบขนมให้กับ
เพราะว่าคนไม่เยอะนะครับ
ทุกคนที่มาชมนะตอนนี้อยู่นะคะ
นี่นะครับบรรยากาศ
เพลงนี้มอบให้กับทุกท่านในวันนี้เลย ในงานแห่ดาวประจำปีนะคะของจังหวัดสกลนครใกล้จะปีใหม่แล้วเพลงนี้เอาไปเลย ขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย ให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
นี่ก็จะเป็นซุ้มนะครับที่เป็นแสงสีเสียงสวยงามมากนะ
ที่มาช่วยงาน
เอฟ ซี นะครับ โอ้โห
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปรี
สวยงามมากนะ
ขอให้รวยขอให้รวย
นี่ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับ
มีแต่พรให้สวยๆลูกอีกลูก
นี่ก็สวยงามนะครับอีก แสงไฟนะครับผม
ขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส
นี่นะครับ
ให้ทุกจงยอมขอให้รวย
นี่ก็จะเป็นรูปการแห
ที่มาช่วย่งานบุญวันนี้
อ่า
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปรี
แห่ ดาวนะครับแห่ดาว
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้
ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายไว้นะครับ เอฟ ซี
ที่มาช่วยขอให้รวยขอให้รวย
นี่คือความสวยงามนะครับ เอฟซี
ขอให้ถูกหวยกันทุกๆคนเลยนะคะ
ในซุ้ม ในซุ้ม
เลขในมือก็เลขสวยอยู่
ไฟนะครับ ซุ้มแสงสีนะครับ
แต่ไม่บอกเดี๋ยวเคลื่อน สวย
นี่นะครับสวยงามนะครับ
มาช่วย
เอฟ ซี นะครับผม
ขอบคุณทุกท่าน
สถานที่ก็สวยงามนะครับเอฟ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ซีนะครับดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหน
ให้โชคดีโชคดีสุขกันตั้งใจเลยนะ
นี่คือบรรยากาศนะครับ เอฟ ซีนะ
สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะคะ อยู่ด้านหน้าเวทีทุกท่านเลยนะคะเต้นตั้งแต่เพลงแรกเลย
โอ้โหนี่นะครับสวยงามนะครับแสงสีเสียงนะครับ
ไม่ต้องเขินอายค่ะ เอ่ออยู่ในโซเชียลหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> น่ารักที่สุดเลยนะคะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมีนาคมปีหน้านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ
จะเป็นละครช่อง
ร้านอาหารอ่า
ชื่อเรื่องว่า ลูกทุ่งนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเวิร์คพอยท์กด
นี่เนาะเป็นร้านอาหารสำหรับนั่ง นั่งกินนะครับ ใครหิว ใครเดินเที่ยวแล้วเหนื่อยแล้วก็หิวนะครับ ก็
ค่ะโอเค
มา อ่า มาซื้ออาหารได้ที่นี่นะครับ แล้วก็หาที่นั่งเอาเองนะครับ เนาะ มันมีที่นั่ง
ให้กับทุกท่านเลยที่อยู่บริเวณกิจกรรมของการงานแล้วก็ได้ฟังเสียงเพลงด้วยค่ะ
อ่ากระจายไปทั่วนะครับ โต๊ะไหนว่างก็ นั่งรับประทานอาหารได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ บรรยากาศก็คึกคักเหมือนกับ
คริสต์มาส
อ่า เทศกาล หน้าหนาวนะครับ แบบนั้นเลยนะ เอฟ ซี นะ เอ่อ เป็นบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็แสงสีนะครับ แสงสีนะครับ ให้ดูเอานะครับ สวยงามมากนะ เอฟ ซี นะ เราจะดูบรรยากาศแห่ดาวก็แห่กันไปนะ อ่า รถแห่ดาวข้างนอกก็ยังเคลื่อนขบวนไปช้าๆนะครับ อ่า ไปที่โบสถ์เนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม นี่บรรยากาศคนก็เยอะแยะนะ คนไปดู อ่า รถแห่ดาวนะครับ ไปดูขบวนแห่รถแห่ดาวเนาะ เยอะแยะก็อยู่สองฝากข้างเลยทีเดียว ก็ ก็จะมีการแจก อ่า โปรยลงมาก็คือพวก อ่า ของเป็นตุ๊กตาบ้างนะครับ แล้วก็เป็นลูกอมบ้างนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็สวยงามแล้วก็สามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามา อ่า ดูเกี่ยวกับขบวนแห่ดาวครั้งนี้นะครับ มันก็จะเป็นประเพณีไปอีก อีกหนึ่ง การท่องเที่ยวเลยทีเดียว ก็ทางจังหวัดสกลนครก็จัดได้ อ่า สมเกียรตินะ ยิ่งใหญ่นะครับ พอสมควรทีเดียวนะครับเนาะ
ดังๆนะคะในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครอีกครั้งค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศให้เห็นนะครับ
แล้วก็ยังถึง
สวยงามนะครับ เอฟ ซี สวยงามมากนะ แสงสีเสียงใช้ได้นะครับเนาะ จัดครั้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม บรรยากาศ ก็ร้านค้าร้านอาหารก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ของกิน พวกลูกชิ้น พวกอะไรต่างๆนะครับ ทั่วๆไปนะ ข้าวก็มีนะครับ มีหลากหลายให้เลือกเมนูนะครับ เมนูหลากหลายเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศ ให้เห็นเลยทีเดียว นี่ ถือว่าเป็น อ่า เริ่มต้น อ่า ปีใหม่นะครับ เอ่อ ปีใหม่ของคริสต์นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ มาดูบรรยากาศ โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเนาะ ก็แห่ก็แห่กันไปนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศแอดก็มาอยู่ข้างใต้นี้เนาะ นะครับ สวยงามนะครับ น่าตึก น่าดูนะครับ น่าท่อง น่าเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะ เอฟ ซี นะ เราก็มาดูกันว่า อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ คึกคักนะครับ อ่า ได้หาย อ่า เงียบเหงาเนาะ ไม่เงียบเหงานะครับ เป็นประเพณีที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เอฟ ซี นะ ก็สำหรับไลฟ์นี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่า คลิปนี้เนาะ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับผม